สวัสดีค่ะเพื่อนๆค่ะ ก็เดือนนี้เป็นเดือนแห่งฮาโลวีนนะคะ ก็อย่างที่บอกที่เคยพูดมาก่อนหน้านี้แล้วว่าจะทำคลิปฮาโลวีนนะคะ วันนี้ก็มาคลอดวิคลิปฮาโลวีนนะคะ วันนี้เป็น Look ที่เป็นแบบว่ากระต่ายนะคะ เอ้ย ไม่ใช่กระต่ายกวาง เออ ก็ เป็นกวางน้อยนะคะในป่า อืม จริงๆฮาโลวีนไม่จำเป็นต้องน่ากลัวเสมอไปก็ได้นะ ก็ อืมเป็นกวางแต่จริงๆกวางแบบนี้ก็น่ากลัวอยู่เหมือนกันนะคะ ก็ยังไงถ้าเกิดว่าเพื่อนๆคนไหนสนใจนะคะ ก็ลองไปดูคลิปนี้กันเลยค่ะ วันนี้แต่งไม่ยากนะคะ แต่ก็ พอได้อยู่นะ เออ ก็เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ ไปดูกันเลย
วันนี้เรามาลง primer นะคะของ Merrezca ตัวนี้จะทำให้หน้าไม่มัน แล้วก็ทำให้เครื่องสำอางติดทนนานขึ้นค่ะ ก็เกลี่ยลงไปให้ทั่วใบหน้าและลำคอเลย หลังจากนั้นเรามาลง บี บี ครีมนะคะ อันนี้จะช่วยทำให้หน้าเราเนี่ยกระจ่างใสขึ้น แล้วก็ปกปิดรอยสิว รอยดำ รอยแดง หรือว่ารอยต่างๆที่เราไม่ต้องการนะคะ แล้วก็ปรับสภาพสีผิวให้ขาวขึ้นด้วย ทาลงไปทั่วๆหน้าเลย เลือกคอนซีลเลอร์เบอร์ที่ขาวสุดนะคะ ลงมาทาบริเวณใต้ตาแล้วก็หน้าผากสันจมูกนะคะ เพื่อทำให้หน้าตรงนั้นเนี่ยดูเด่นขึ้น ใช้ฟองน้ำเกลี่ยก็ได้ค่ะ หรือว่าจะใช้มือก็ได้ตามแต่ถนัดเลย เกลี่ยให้เรียบเนียนที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้นะคะ จะได้ไม่เป็นคราบ เลือกดินสอเขียนคิ้วนะคะ เส้นเล็กมาเพื่อวาดกรอบคิ้วค่ะ วาดเฉพาะกรอบก่อนนะคะ เดี๋ยวเราค่อยมาถมข้างในกัน เลือกดินสอเขียนคิ้วสีที่ค่อนข้างน้ำตาลนะคะ เพื่อที่ว่าเดี๋ยวเราจะเอามาใช้ไล่ดั้งด้วยนะ ตัวนี้ก็ระบายคิ้วเข้าไปเลย ไล่จมูกลงมาเลยนะคะ ทำตามแบบในคลิปเลย คือลากลงมาให้เป็นเส้นตรงนะคะ ทั้งสองข้างลากให้เท่าๆกัน ย้ำๆลงไปนะคะ เพื่อ ความแนบเนียนนะ จากนั้นเนี่ยใช้ที่เขียนคิ้วอันเดิมนะคะ มาระบายเป็นตัวจมูกนะคะ จมูกกวางก็ใช้สีเดียวกันเลย ทำตามแบบในคลิปเลยอีกนั่นแหละ ก็ระบายไปนะคะ เบาๆมือนิดนึง เพราะว่าอาจจะเจ็บได้ หรือว่าใครไม่มีก็สามารถใช้อายแชโดว์สีน้ำตาลได้นะคะ ใช้อายแชโดว์สีน้ำตาลนะคะ เกลี่ยจมูกให้มันดู soft ขึ้นนะคะ แล้วก็เกลี่ยบริเวณเส้นข้างๆจมูกด้วย เพื่อไม่ให้มันดูแข็งเกินไปนะคะ ค่อยๆ blend มันเข้ากันหากันเลยเนี่ย ทำตามคลิปเลย ต้องใจเย็นๆนิดนึงนะคะ ขั้นตอนนี้ เรามาตบ bronzer นะคะ แบบ cushion ลงไปที่หน้าแก้มของเราเลยค่ะ ตบเข้ามาให้เยอะๆเลยนะคะ เพราะว่าต้องใช้พื้นที่เข้ามาค่อนข้างเยอะเลย ทำทั้งสองข้างแล้วก็ทำบริเวณหน้าผากด้วยนะคะ ดูตามแบบในคลิปเลย ค่อยๆกดนะคะ พวกนี้มันจะเป็นน้ำๆนะ ทำให้ควบคุมค่อนข้างง่าย เวลาทาพังจะได้ลบได้ง่ายนะคะตัวนี้ ลง bronzer แบบครีมทับไปอีกทีนะคะ เพื่อความแน่นของหน้า ทาทับด้วย bronzer แบบฝุ่นตัวโปรดของเราอีกทีนึงนะ หลังจากนั้นใช้ตัวเดิมเนี่ยมาทาที่เบ้าตาของเราด้วยนะคะ ทาให้ทั่วเลย ใช้สีขาวนะคะ ทาตรงสันจมูกใต้ตาหน้าผากนะคะ เพื่อเน้นให้หน้าเด่นขึ้น พยายามลงตรงใต้ตาแล้วก็หน้าผากเยอะๆนะคะ เพื่อจะได้แยกส่วนกันระหว่าง bronzer กับไฮไลท์นะคะ ใช้อายไลเนอร์สีดำแบบดินสอนะคะ วาดตรงจมูกลงไปเพื่อที่ว่าจะทำเงาให้กับจมูกนะคะ จมูกจะได้ไม่ดูโดดไปหรือว่าดูอ่อนไปนั่นเองค่ะ ก็ระบายตามคลิปเลย แล้วก็ใช้แป้งเกลี่ยนะคะ จุ่มสีดำแล้วก็เอามาเกลี่ย blend ให้มันเข้าๆกันค่ะ จะได้ดูมีการไล่ระดับนะ ดูโปร ทาอายแชโดว์สีน้ำตาลอมชมพูนะคะ ให้ทั่วเปลือกตาเลย แล้วก็ใช้มือนะคะ blend ให้มันเข้ากันดูขอบดูฟุ้งๆนะคะ นี่ตามแบบนี้เลย ใช้สีขาวทาบริเวณหัวตาแล้วก็ใต้ตาด้วยนะคะ ใช้ดินสอเขียนขอบตาสีเบอร์กันดี้นะคะ มาเขียนขอบตาให้ดูตกแบบกวางน้อยนะคะ เขียนลงมาถึงหางตาล่างเลย เขียนอายไลเนอร์สีดำนะคะ ย้ำเพื่อให้ตาดูชัดขึ้นค่ะ ใช้สีขาวมาไฮไลท์เพิ่มบริเวณใต้ตานะคะ ทำให้ดูเด่นมากขึ้น ต่อไปเป็นการเติมสีให้ตัวนะคะ ก็ใช้บรอนเซอร์แบบครีมลงไปก่อนเลยค่ะ บริเวณหัวไหล่ทั้งสองข้าง แล้วก็บริเวณมือนะคะ ทาลงไปให้เป็นกลมๆ ดูน่ารักนะกดแบบฝุ่นทับลงไปนะคะ เพื่อให้มันติดทนมากขึ้น แล้วก็สีชัดมากขึ้นนะคะ ปัดไปเลย ทับๆกันไปนะ สามารถไล่ตรงกระดูกไหปลาร้าก็ได้นะคะ หรือว่าบริเวณคอด้วยก็ได้เพื่อให้ดูผอมลง ใช้อายไลเนอร์หรือว่าดินสอสีขาวนะคะ ที่เป็นเนื้อออก matte matte นิดนึงนะคะ มาจุดให้ทั่วแก้มของเรานะคะ เป็นลายของกวางนั่นเอง แล้วก็บริเวณหน้าผาก หัวไหล่ หรือว่าตรงมือนะคะ ก็จุดตามแบบในคลิปเลย จะเล็กจะใหญ่เนี่ยอยู่ที่เราชอบนะคะ ก็อันนี้ไม่มีกฎตายตัวนะคะตรงหัวไหล่เนี่ยอาจจะแบบใหญ่นิดนึงนะ เพื่อทำให้มันเห็นชัดๆนะคะ มาวาดปากกันนะ ปากก็ใช้อายไลเนอร์สีดำนะคะ ที่เป็นดินสอที่เราวาดจมูกเมื่อกี้เนี่ย มาวาดปากเฉพาะปากบนนะคะ เพื่อทำให้ดูปากเหมือนเป็นกวางนะคะ ทาลงไปเลยปิดท้ายขั้นตอนด้วยไลท์บริเวณคอแล้วก็หน้าผากเพิ่มนะคะ ก็เป็นอันเสร็จแล้วค่ะ ลุคนี้ เย้
เป็นไงกันบ้างคะคลิปฮาโลวีนปีนี้นะคะ ก็แต่งหน้าเป็นคุณกวางน้อยนั่นเองก็ง่ายมากๆเลยค่ะ ยังไงก็ฝากเพื่อนๆนะคะ ติดตามแล้วก็กด subscribe ใน YouTube นะคะ หรือว่ากดไลค์กดแชร์กันให้ด้วยนะคะ จะขอบคุณมากๆเลย ยังไงก็ เอ่อ ฮาโลวีนปีนี้นะคะ ก็อย่าไปเที่ยวแกล้งชาวบ้านให้เขาตกใจกลัวแบบน่ากลัวเกินไปนะคะ ก็เล่นแต่พอดีแล้วกันนะคะ จะได้ไม่เป็นไม่เดือดร้อนคนอื่นค่ะก็เดี๋ยวชื่อเครื่องสำอางนะคะ จะขึ้นไว้ให้ในคลิปแล้วเรียบร้อยนะ ก็สำหรับ Look นี้อย่างที่บอกแหละว่าแต่งตามง่ายๆนะคะ ก็ ยังไงขอบคุณเพื่อนๆมากๆที่ติดตามคลิปวันนี้ค่ะ วันนี้ไปแล้ว บ๊ายบาย